เป้าหมายในอนาคตเราเราไม่ได้อยากมีลูกทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบก็ได้ บอกพี่อ๊อฟไปแล้วว่าถ้าจะขอต้องบอกก่อน <laughs> ไม่เอานะเซอร์ไพรส์อะไรไม่เอา
สวัสดีค่ะคุณ โอ้โหยอแฮมยอแฮม
ไหวย่อไหวย่ออืมย่อแหม
ยอแฮม ยอแฮม คุณยังไงดีคะออร่าเจ้าสาวมันทำไมจับขนาดนี้ล่ะ
เจ้า ยัง
ยัง
ยังยังก่อน
ยังมาถึงเตียไหนแหวนที่คุณใส่มาอวดฉันเมื่อกี้ มันไม่ใช่แหวนมั่นใช่ไหม
<laughs> ใช่มันไม่ใช่ค่ะ มันอยู่นิ้วชี้ค่ะ ถ้าแหวนมันต้องอยู่ตรงนี้นะคะ
เออ อ่าก็คือแบบว่าอวดๆไว้ก่อนขิงๆไว้ประดาย
อ่าฮะ เออเออเออแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาคือเดินไปก็อย่างนี้เลยอย่างเงี้ยฮายสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะคือยังไงมันยังไม่ถึงเวลาเหรอยังไงคุณ
ยังขอทำงานก่อน แล้วพี่เขาก็กำลังรุ่งเนาะก็แบบงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม เออ ยุ่งกับการที่หาเงินเป็นค่าสินสอด
สาธุ
ดูเหมือนพร้อมดูเหมือนไม่ติดอะไรเลย
<laughs> ก็อยากได้
ดูดูดูเหมือนพร้อม
<laughs> อยากได้มากสินสอด ขอบคุณนะคะล่วงหน้า
เออ
ค่ะ
อ่ะคือเขามีเกริ่นเกริ่นบ้างหรือยังคุณมีคุยบ้างไหม
อืม
เออ
<laughs> คืออ่ะ ก็มีคุยค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันก็โตแล้วเนาะเออแล้วแต่เราก็ได้คุยกันว่าเออมันยังอยู่ในช่วงที่เราอยากจะโฟกัสงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม อ่า อืม อืม
เป้าหมายในอนาคตเราเราไม่ได้อยากมีลูกทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบก็ได้อะไรเงี้ย
อืม อันนี้คือชัดเจนเลย
ชัดเจนค่ะ
ทำไม
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าอีกสี่ห้าปีเบนอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แต่แต่ณปัจจุบันเบนตอบได้ว่าเออเบนไม่อยากมีแล้วเขาก็ไม่อยากมีอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออ หรือเป็นเพราะที่เราสองคนต่างเป็นคนบ้างานทั้งคู่ป่ะหรือยังไงเป็น feel นั้นปะ
ด้วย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 เป็นคนชอบทำงานแล้วอยู่นิ่งๆไม่ได้
เออ เออ
คือพี่เข้าใจไหมถ้าสมมติแต่งงานมีครอบครัวมีลูก มันสูญเสียการทำงานสูญเสียชีวิตส่วนตัวไปหมดเลย
อืม
มันต้องให้ลูกทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้
อืม
อืม
ก็จะไม่มีเวลาเต้น TikTok
แต่เนี้ย มันจะอาร์ตแบบไปเลยไปเตยไปได้ไงเข้าใจกอ
เออ พอพอไปเลยมันจะหายไป
เออมันไปละหายไปต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เป็นไม่ได้ เข้าใจไหม
แม่ไม่ไปเลย
มันเป็นไม่ได้ แม่เป็นเลยอยู่กะ
อ่ะแล้วช่วงนี้เขาคือเขาก็แบบทำงานหนักเลยเหรอคุณคุณอ๊อฟ
อืม น่ะเดี๋ยวจะมีรายการเพิ่มมาอีกหนึ่งรายการนะคะซึ่งซึ่งทุกวันนี้เขามีอยู่สาม
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวเพิ่มมาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ดูแลเขายังไงบ้างเขางานหนักขนาดนี้คุณเบน
ก็ พยายาม ส่งข้าวส่งน้ำมั้ง <laughs> แล้วก็พยายามแบบหาเวลาว่างให้ตรงกันน่ะ แบบพาเขาไปเที่ยวไปผ่อนคลายอย่างล่าสุด
อืม
เออเขาว่างเราก็พาเขาไปโรงพยาบาล <laughs> เพราะว่าเขากำลังจะทำเลสิกตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เราก็แบบมันมันเหมือนอาทิตย์หนึ่งเขาว่างแค่วันเดียวอ่ะมันก็จะแบบ
อืมอืม
หา หาอะไรที่ดูแลสุขภาพเขาหรือไม่ก็พาไปนั่นไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อืมคู่อื่นเขาพาไปเที่ยวคุณพาไปโรงพยาบาลเหรอ
<laughs> มันแก่แล้วเนาะไม่ใช่หรอกวันนั้นคือมันเขาหมอนัดพอดีอะไรอย่างเงี้ยอืม <laughs> เออแต่นะ
อื ม แต่ก็มีวันแต่ก็มีวันที่ไปเที่ยวด้วย
ไปกินข้าว ไปกินข้าวด้วย
ไม่ใช่ทุกวันหยุดจะไปแค่โรงพยาบาล
ไปเที่ยวด้วย เดี๋ยวเราจะมีทริปใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปยุโรปด้วยกัน
อ่า
เออคือเห็นแบบนี้เขาก็จะหาเวลาว่างให้เราเหมือนกัน
เออ เอ
คือแบบเหมือนเขาก็จะทำงานติดติดๆกันใช่ปะ
อ เตรียมเลยยุโรป
เล ย เราก็บอกว่า มันต้องสักแมตช์แล้วล่ะพี่ เพราะว่าพี่ไม่ได้พักเลย คือไม่ใช่แค่ตัวทำเพื่อเบนแต่ทำเพื่อตัวพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมพี่ต้องพักผ่อนบ้างไม่งั้นคือพี่จะน็อกนะอะไรเงี้ย
อืม อืม อันนี้ เอออันนี้ plan ไว้เป็นช่วงปลายปีเหรอยังไง
กันยาค่ะกันยาค่ะ
อ่ากี่วันดีครับคุณ
สองอาทิตย์
สองเดือน
สองอาทิตย์ โอ้โหสองเดือนคือลาออกแล้วมั้งพี่ออฟไม่ได้อ่านข่าวแล้วค่ะ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ค่ะ
สองอาทิตย์นี้คุณจะต้องสวยเป็นพิเศษไหมครับคุณ ยังไง
อุ๊ยก็นานสุดแล้วนะ คือตั้งแต่ไปเที่ยวมาไม่เคยเที่ยวสองอาทิตย์เลยอ่ะ
เออ นานสุดในชีวิตเลย
เออในชีวิตแล้วนะ
อืมไปทริปเราสองนะคะ
มีเพื่อนเพื่อนด้วยค่ะมีเพื่อนเพื่อนด้วยใช่ใช่
อ่าก็ enjoy ไปด้วย แสดงว่ามันก็มีโปรเจกต์
ไม่มีค่ะ <laughs> ไม่ต้องหวังคาดหวังอะไรใด ๆ มันยังไม่มีค่ะ
เออก็บางทีมันขอจองไว้ก่อนเงี้ยขอจองในใจไว้ก่อน
ไม่มีเพราะว่าบอกพี่ออฟไปแล้วว่า
ไง
ถ้าจะขอต้องบอกก่อน <laughs> ไม่เอานะเซอร์ไพรส์อะไรไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเป็นสถานที่ที่เราใฝ่ฝันทั้งคู่ที่จะไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เบนไม่เคยไปเลยเบนไม่เคยไปยุไม่เคยไปปารีส
อืม อืม
แล้วก็เออครั้งนี้ก็แต่พี่ออฟเคยไปแล้วเขาก็เลยแบบเหมือนพาไปเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม เอาเลยอาสาเป็นไกด์ไป
ใช่ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากเห็นหอไอเฟลอะไรเงี้ย <laughs> เขาจะเป็นคนบ้านนอกไงตัวแบบเข้าเมืองมาโอ้เป็นอยากไปเห็นหอไอเฟลไอ้กะอืมเออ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 มันถึงแล้วเนอะไวเหกะไม่กะ
เออ เออไปรอดดอกไปรอดไปรอดปืนหอยพี่ เออ เตรียมทรงเตรียมชุดหรือยังคุณได้
<laughs> ยังเลยกันยาก่อน
ๆอืม ก็เห็นไม่กี่เดือนเองก็ เอฟ เอฟ ไปเรื่อย
เออก็ดูดูไอ้กะเออเตรียมหนาวไว้ก่อนไอ้กะอืม
ๆอืม